ครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ช่องเมคนดบ้านนอกนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ตะเกียงมา1ตัวนะครับ แล้วก็ได้จุดให้ดูกันไปเรียบร้อยแล้ว1คลิปนะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นก็มีน้องๆนะครับ ที่อยู่ด้วยกันก็สนใจอยากได้ตะเกียงมาเล่น เราก็เลยหาซื้อตะเกียงที่ว่าราคาไม่สูงนะครับ มาลอง ใช้เล่นดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อ วันข้างหน้า โอกาสดีๆก็เดี๋ยวจะหาของที่มียี่ห้อดีๆมาใช้กันนะครับ ครับในส่วนของตัวนี้ก็ไม่แตกต่างกันครับกับตัวนี้ โดยตัวนี้จะมีหัวพ่นไฟเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถจุดกับถ้วยแอลกอฮอล์ได้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ ผมจะ ใช้ถ้วยแอลกอฮอล์ในการจุดนะครับ เพราะผมมีความรู้สึกว่าการเป่าไส้ ตะเกียงนะครับ ถ้าหากว่าจุด ด้วยถ้วยแอลกอฮอล์ไส้ตะเกียงจะมีรูปร่างที่กลมสวยงามกว่าใช้หัวพ่นไฟนะครับ โดยเชื้อเพลิงวันนี้นะครับ ที่เราใช้จะเป็นเชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินขาวนะครับ ซึ่งหาซื้อได้ทั่วไปในตลาดออนไลน์ทั่วไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้ก็ มาดูกันเลยนะครับ ครับตัวนี้ก็ผมก็ได้ผูกไส้ตะเกียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว ก็ให้เพื่อนๆดูกันสักหน่อยนะครับ ว่าผูกไว้เรียบร้อย เพราะว่า ครับอย่างเดิมนะครับ ก่อนที่ถอดฝานี้มันจะมีเข็มเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ระวังหน่อยนะครับ หมุนหลบลงไปก่อน นะครับ ก็ถอดออกมาครับ เนี่ยครับ เราก็ได้ผูกไส้ตะเกียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเราก็มาเป่าไส้แล้วก็จุดตะเกียงกันเลยนะครับ นี่เราก็ครอบทีหลังนะครับ หลังจากตะเกียงติดแล้ว ครับ เดี๋ยวเราก็มาเติมน้ำมันครับ ครับตะเกียงตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อตาตะหมอเหมือนเดิมนะครับ500แรง เหมือนกับ ตัวที่อยู่ด้านหลังผมเลยนะครับ เหมือนกันครับ ครับเรียบร้อยเราก็เติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ ครับปิดฝาเลยครับ ครับทีนี้ก็ปั๊มลมเลยครับ ครับก็ปั๊มเรื่อยๆนะครับประมาณ 20-30 ครั้งนะครับปั๊มไปเลยมันจะรู้สึกตึงมือนะครับเมื่อรู้สึกว่าใกล้จะได้แล้วนะครับ เราก็ปั๊มไปก่อนนะครับ ปั๊มไปเลยนะครับเดี๋ยวพอ รู้สึกว่าตึงมือนะครับก็ ถือว่าใช้ได้ครับ ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็มาเติมแอลกอฮอล์เพื่อเผาไส้นะครับ ครับเดี๋ยวเติมแอลกอฮอล์เข้าไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเผาไส้เลยนะครับ ครับเราก็สังเกตได้ว่า ไฟก็เริ่มติดไส้แล้วนะครับ
โอ้ นี่กับผมเอง ไม่เหลือเด็กนั่นมาได้หรอคน นั่นเลยเสื้อลายมาได้หรอเสื้อลาย เสื้อลายเราเสื้อลายมาได้แล้ว มาต้มสีเอาต้มสี เออมันไม่ก็อันต้องจอง
ครับสังเกตได้ว่าไฟก็เริ่มติดไส้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ จากสีดำๆก็เป็นสีขาวนะครับ
ทำอะไรอยู่ ระดับ
เกิดการผิดพลาดนิดหน่อยครับแต่ว่า ก็ถือว่าใช้ได้
บ้านเลยนะ บ้าน
ครับ
ได้ป้านเลย ได้โอเคเบียร์ครับ ได้ได้ครับได้ ได้ได้ได้ครับ นั่นดูกาก็มันติดครับ ได้เอาไว้ ได้ตั้มมีพวกไม้เก่ง ได้ได้ครับได้ครับได้
ครับก็เรียบร้อยสว่างนะครับ
ได้ลูกพี่ครับ ครับพี่ครับ
ครับแต่ว่าผิดพลาดนิดหน่อยครับแต่ว่าพอใช้ได้ก็ถือว่าโอเคครับ ผ่านครับ ครับก็ติดแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ปิดฝานะครับ ครับก็ขันน็อตล็อกไว้นะครับ ก็อาจจะอยู่ ยุ่งๆนิดหน่อยนะครับ ครับก็เรียบร้อย ติด เรียบร้อยครับตะเกียง ครับเดี๋ยวเราก็มาจุดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตั้งไว้ก่อน ครับเดี๋ยว ตัวนี้เราจะจุดโดย ครับตัวนี้เราจะจุดโดยวิธีการใช้ที่พ่นไฟนะครับ ผมก็ได้ปั๊มลมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาจุดเลยนะครับ ครับเนี่ย ตัวที่มีที่พ่นไฟมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันง่ายนะครับในการจุด แล้วก็น้ำมันเบนซินขาวนี้จะใช้เวลาในการเผาท่อเจนนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แป๊บเดียวก็ติดแล้วนะครับ ครับ เรียบร้อย ติดแล้วจุดง่ายมากครับน้ำมันเบนซินขาว ครับ ก็ปั๊มลมเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ครับเรียบร้อย ครับก็เรียบร้อยนะครับวันนี้กับการจุดตะเกียง โดยการเผาด้วยแอลกอฮอล์ครับแต่ว่า เกิดอาการน้ำมันล้นขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ติดสมบูรณ์ นะครับ ก็เรียบร้อยตะเกียงสองดวงนี้ ติดเรียบร้อยครับผมก็ขอขอบคุณสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับในการจุดตะเกียงครั้งนี้นะครับโดย เป็นตะเกียงตาตาหมอนะครับ500แรงทั้งสองตัวนะครับ มีที่พ่นไฟเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวหนึ่งเราจุดโดยการใช้แอลกอฮอล์เผาท่อนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งโดยการใช้หัวพ่นไฟ นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เราก็พาไปทดสอบกันข้างนอกนะครับทั้งสองตัวนะครับ นะครับ
บ้านแล้ว แจ็คพ่นไฟ แจ็คพ่นไฟ
ครับก็เรียบร้อยนะครับกับการจุดตะเกียงครั้งนี้นะครับ ก็สว่างมากนะครับ ครับก็เรียบร้อยกับการจุดตะเกียงครั้งนี้นะครับ วันนี้เราก็ต้องลา การจุดตะเกียง ไปเพียงแค่นี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ ดูกันไปนะครับ ก็ขอบคุณครับ จิบไหวเลยลงเจ๊ก